มาดูน้ำท่วมครับ อันนี้เป็นฝายบ้านทรายแดงนะครับ ตางปุ้นเป็นฝาย แต่ว่าตรงนี้น้ำมันท่วมนะครับ น้ำกะหารถนี่ครับ น้ำกะหารถนี่กะ แต่คืนนี้ท่วมมาถึงบนนี่เลยกะ
ท่วมมาแบบพวกอะ เข้าบ้านมา
โอ้ ปัวเนาะ โอ้ นี่ท่วมกู้ปี๋ก่อครับ
ก็มาท่วมปี๋นี้นะ ปี๋นี้มันน่าเนี่ย เตียวได้เตียวบ่ท่อ ทำไมเนี่ย
โอ้ นี่นะ ท่วมหมดเนาะ ในนี่เนาะ
เตียวนะ ต้องหลังห้องในอะ
ครับ ท่วมหมดเนาะ
ท่วมหมดอะ วัดเริ่มอยู่นะ
อันนี้บ้านสันป๋อธงไหมก่อ สันป๋อธง ท่วมไปถึงถนนปุ้นเลยบ่
ถนนหมด
โอ้ อันนี้เป็นแม่น้ำเนี่ยครับเนี่ย เป็นน้ำสายไหน น้ำเนี่ย น้ำที่เป็นฝายเนี่ย ลุกที่ไหนมาเนี่ยครับ
พวกอะตั้งแดงบ้านหลวงหมดนะ
บ้านหลวง ต้นห้องน้ำอย่าง
แม่นาวางนี่ก่อน
แม่นาวาง
ท่วมมอกมือเนี่ย มอกก่อนเนี่ย
ครับ นี่นะ ท่วมแถวเพ่เลยกะ
ท่วมหมดเลยเหรอ
โอ้
ท่วมมาข้างหน้าน่ะ
ทุกคนครับ แต่คืนนะครับ น้ำท่วมแถวบล็อกนี้นะครับ นี่นะ แต่ว่าวันนี้ลดละนะครับ ก็เอาสถานการณ์มาให้ทุกคนผ่อ อันนี้เป็นน้ำจากตังปุ้นนะครับ ตังบ้านหลวงแม่น ตังบ้านหลวงนะครับ อันนี้จะเป็นฝายบ้านทรายแดง ตำบลสันต้นมือนะครับ จื้อเปิ้นนะ แต่คืนนี้ถนนนี่น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นต้งเป็นนานี่น้ำท่วมหมดเลยนะครับ นี่เป็น แต่คืนท่วมหมดเลยกะครับเนี่ย
โอ้โห เปียงเพศเจ้าอะ
โอ้ เต้าเข่าเลยกะ เปียงเข่าเลยกะ
ครับ
อ๋อ
บ้านแม่นี่เข้าน้อย แต่เข้าตังหลังอะ แห้งหมดละ
เข้าตังหลังแห้งแล้วเนาะ
แห้งหมดละ
เดี๋ยวมันเข้าตังหน้าบ่ ตังหน้า
โอ้ เข้าตังหน้าประทบกั๋น บ้านแม่ไทยบ่เหลือ
แต่คืนฝนตกหนักก็ว่ามันตกตี้อื่นแล้วก็น้ำมันล้นกะ
ตกนะ แต่ไทยตกตี้อื่นมาหาหมื่นแล้วบ่ ซอยยังมียังแห้งอะ
นี่ก็ยังบ่แห้งเลยเนาะ อันนี้หน้าบ้านป้อหลวงนะครับเนาะ
เออ บ้านป้อหลวง
บ้านสันป๋อธง อันนี้เป็นโต้งเป็นนาไหมก่อครับเนี่ย ตี้มันท่วมเนี่ย
<laughs> หมานเข้าสักหน่อย
โอ้ เออ ตังเพนี่มันท่วมกี่หมู่บ้านครับเนี่ย มันท่วม
โอ้ ไถท่วมหมดกะหา
เนาะ
หลายหมู่บ้านกะ
อ๋อ
แม่นหมดอะ
ฮอยน้ำยังมีบ่ เป็นเกิ่งเก่าบ่ ดูเอาไปดูหน้าบ้านป้าหลวงครับ น้ำมันยังบ่แห้งนะครับ แต่คืนนี้ท่วมแถวเข่านะครับ นี่หน้าบ้านป้าหลวง สวัสดีครับผม แต่คืนนี้ท่วมแถวนี่ครับเนาะ
ท่วมตึก ตึกกระสอบไปครับ พุ่นน่ะ มันท่วมหมดสุดเนี่ย
ครับ
หลังวัด
โรงเรียนก็ท่วมหมดนะครับ โรงเรียนบ้านสันป๋อธง